มาทางขวาอีกหน่อยต้อง คืนไปทางซ้ายหน่อยต้อง อีกนิด อีกนิดนึงยังไม่ตรงยัง
ฮะ
อาตมาว่าโยมต้องเลิกดูมือถือก่อนไหมไม่งั้นวันนี้คงใส่บาตรไม่เสร็จแน่
อุ๊ยขอโทษทีพอดีกำลังตามข่าวใหญ่อยู่น่ะ
อายุวันโนสุขังพลัง
ฮะ
นั่นมันหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่
เขาให้อาหารปลาหรือเปล่าต้อง
สงสัยปลาจะโทรสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำแต่เอ๊ะปลาก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วนี่ทำไมไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง
มันใช้เวลามาพูดเล่นไหมเนี่ยต้อง
นี่ดูอะไรกันเหรอมาดูมั่งเด้เฮ้ยทำไมทำอะไรมักง่ายแบบนี้เนี่ย
นั่นสิทำไมป้านายถึงมักง่ายแบบนี้
ฮะนี่ป้าฉันเหรอ?